อ่าสวัสดีครับท่านกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับการแนะนำคลิป ไม่ไม่ใช่แนะนำรถ ช่วงนี้เป็นรถนอกกระแสแต่ เป็นรถคุณภาพนะผมที่อดีตราคาเป็นล้าน ไม่เหมือนพวกรถญี่ปุ่นนะรถญี่ปุ่นอดีตนี้ป้ายแดงราคาหลักแสนนะครับผม อาจจะมีล้านต้นๆบ้างแต่รถพวกนี้ที่ผมเอามารีวิวอย่างวันนี้ก็คือ ราคา สอง ล้านโดยประมาณนะครับผม ก็คือ Volkswagen Passat ในรุ่นช่วงปี เก้าสิบเจ็ดถึงสองพัน ต้นๆนะครับผม ก็มาราคามือสองปัจจุบันจะ อยู่ที่ มีตั้งแต่ สี่หมื่น ห้าหมื่น ยันประมาณ หนึ่งแสน แล้วแต่สภาพครับผม เดี๋ยวมาเริ่มดูเลยนะครับผม เป็นเครื่องเบนซินนะครับผม ถ้าดีเซลราคาจะอยู่ที่แสนกลางๆ อ่ะ อันนี้คือเครื่องเบนซินนะครับผม เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดแปด หรือไม่ก็ สองจุดศูนย์ อ๋อ ที่จริงมันเป็น หนึ่งจุดแปด ประหยัดค่อนข้างประหยัดน้ำมัน แล้วก็จะเป็นวาล์วเป็น ยี่สิบ วาล์ว บางคนเห็น ยี่สิบ วี ไม่ใช่ สองพัน นะครับผม เป็น ยี่สิบ วาล์วนะครับผม ห้า วาล์วต่อสูบ ดูคันแรกเลยครับผม สภาพภายนอกก็ตามราคาเลยนะครับเนี่ย ถ้าราคานี้ถือว่าถูกนะ ถ้ารถวิ่งได้นะครับผม อ่า แต่คันนี้เป็นเบาะหนัง ไม่ไม่ใช่ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ แล้วก็เป็นเบาะปรับมือไม่ได้ปรับไฟฟ้า ส่วนมากรถรุ่นนี้หลายๆคันในตลาดจะเป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ทรงด้านหน้า ดูก็จะรู้เลยว่าคล้ายๆกับ Audi เอ สี่ นะครับผม Audi เอ สี่ บี ห้า แล้วก็ คือไม่ไม่คล้ายเลยครับ มันบริษัทแทบ คือมันใช้เครื่องตัวเดียวกันเลยครับ มันแทบจะเป็นอันเดียวกันเลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็ไฟเหลือง แต่สีภายนอกพอได้นะครับผม ไอตัวดึงสลักเปิดฝากระโปรงหน้า พังไปแล้วเลยใช้เคเบิลไทดึงเอา นี่ครับผม เครื่อง หนึ่งจุดแปด แต่เขียนว่า ยี่สิบ วี ก็คือ ยี่สิบ วาล์วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเนี้ยแหละ เป็นเครื่อง ที่ประหยัดน้ำมันมากครับผม เคย ขับไอ้รุ่นนี้ไป <coughs> ระยะทาง สามร้อยห้าสิบ กิโลเนี่ย ขึ้นเขานะครับ เติมน้ำมัน ห้าร้อย นี่ก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อย ถือว่าประหยัดมากนะครับผม กับช่วงล่างที่ดี ดีแบบว่ารถญี่ปุ่นในราคาเท่ากันนี่เทียบไม่ติด ใช้คำว่าเทียบไม่ติดได้เลยนะครับ อันนี้ <coughs> คันแรก สี่หมื่นเจ็ดพัน คันที่สอง ห้าหมื่นห้าพัน ปีก็จะใหม่ขึ้นใหม่นะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน มีตำหนิตรงนี้ครับผม ขูดมา อันนี้ล้อเดิมด้วย สภาพโลโก้ล้อยังสวยครับคันนี้ ข้างหลังสีก็หลุดลอกตามกาลเวลาเนี่ยครับ นี่ข้างหลังทั้งหมดเลยนะครับผม อ่าภายในเป็นเบาะหนังโฟล์คตัวนี้เบาะถ้าเป็นเบาะหนังเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับผม เบาะหนัง เป็นหนังแท้นะครับผม คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้า วิ่งมาแล้ว สองแสนหก สภาพโดยรวมดูดีถ้าเทียบกับราคาถือว่าถูกมากนะครับผม ราคานี้ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็คงจะได้ แบบอะไรวะ สักรุ่น ไอ้นี่ยังไม่ได้เลยโตโยต้าท้ายโด่งยังไม่ได้นะครับผมถือว่าถูกมาก นะครับส่วนอันนี้คือโฟล์คเก่าเก่าไปอีกโฉมหนึ่งซึ่งเราจะไม่มา แนะนำวันนี้เพราะมันเก่าเก่าไปนะครับผม อันนี้คอนเซ็ปต์ก็คือราคาป้ายแดงสองล้าน ปัจจุบันอยู่แค่หลักหมื่น มีตั้งแต่เนี่ยสี่หมื่นยัน แสน แต่รถรุ่นนี้นะครับผมไปดูเนี่ย ตำหนิ ทุกคันเลยที่จะเป็นเกือบทุกคันคือ ไอ้เก๊ะ ใส่ของเนี่ยจะพังนะครับผมถ้าหาเก๊ะไม่พังได้ก็จะถือว่าดีมาก เกียร์ออโต้นะครับผมนุ่มนวลอันนี้วิ่งสองแสนเจ็ด กระจกไฟฟ้าสีบานเบาะหนัง แล้วคันนี้เบาะสภาพดีมากนะครับดีกว่าคันเมื่อกี้เลยคันนี้ก็ตามราคาครับผมคันเมื่อกี้มันห้าหมื่นนี่มัน บวกอีกสองหมื่นกว่าบาท อันนี้สีภายนอกสวยงามไฟเหลืองต้องไปขัดเอานะครับ ล้อสวยนะครับผม แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผม แต่ไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับ แค่นี้ก็หนาวแล้วผม มีซับข้างหลังให้ตัวหนึ่ง ยางอะไหล่มีครบ ข้างหลังเดิมมากครับคันนี้ดูจากรูปนะครับไม่เห็นรถจริง มีอุปกรณ์ ตั้งด่านอะไรมีครบหมด สวยงามครับคันนี้ถูกมาก อ่ะคันต่อมาเจ็ดหมื่นห้า เอาคันนี้ไปเปลี่ยนสปอยเลอร์หน้าหลังมานะครับผมเปลี่ยนสปอยเลอร์ให้มันเป็นทรงซิ่งๆนิดนึง มีอยู่สามลูก รถรุ่นนี้เป็นรถที่ขับดีสุดๆแล้วผม ในราคาเท่านี้ช่วงล่างนี่ถือว่าดีมาก อันนี้ก็เปลี่ยนสปอยเลอร์ข้างล่างมานะครับผม <coughs> ชอบทรงเดิมๆมากกว่าผมว่าทรงเดิมๆสวย อืมคันนี้เปลี่ยนไฟอย่างสวยนะครับเนี่ย สีเงางาม สีทำมาใหม่แน่นอนเพราะว่าตัวอักษรหายไปแล้ว นี่ครับผมยี่สิบปี มี เอ บี เอส นะครับคิดดูรถสมัยนั้น ความปลอดภัยสูงนะครับผมมี แอร์แบ็ก ด้วยครับ อันนี้โคมไฟหน้าเปลี่ยนมาหมดนะครับผม สวยมากคันนี้ มีไฟส่องเท้าด้วยครับผม ตำหนิเหมือนเดิมครับเท่าที่เห็นเกะหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตอนท้ายว่ามันเหมือนกับออดี้จริงๆ ตอนสรุปอ่าคันนี้ เก้าหมื่น รูปค่อนข้างน้อยนะผมต้องไปดูรถจริง ซื้อรถต้องดูรถจริงนะผม ชัวร์สุด ถ้าเขาไม่ได้ถ่ายวิดีโอถ้าเป็นรูปมัน มันดูยากนะครับผม ถ้าเป็นวิดีโอดูง่าย อ่ะเนี่ยครับผม เนี่ยเห็นป่ะ ไอ้เก๊ก็พังอีกคันนึงนะครับ พังแทบจะทุกคันเก๊ คันไหนได้เก๊ไม่พังนี่ถือว่าสุดยอด อ่าเบาะหนังเบาะหนังแท้เบาะไฟฟ้าผมเก๊พังเหมือนเดิมครับ สังเกตจากในรูปได้ อันนี้เป็นสีเขียวโรงงานนะครับผม ขายสวยงามครับ ถูกดีครับ แต่ปัญหาเรื่องเก๊เนี่ยปัญหาใหญ่ อันนี้แสนหนึ่งโอ้นี่แพงสุดแล้ว แต่สภาพก็สวยสุด นะครับผม เนียนมาก เบาะนี้น่าจะหุ้มใหม่ ล้อนี่ยังหล่อแล้วผม สวยงาม ล้อเหมือนของเบนซ์เลย ไม่รู้ใช่หรือเปล่า มองไม่ชัดนะครับผม อ่าพวงมาลัยเป็นสามก้านนะครับ ปกติเดิมมันจะเป็นสี่ สี่ก้าน แสนหนึ่งถือว่าถูกนะครับคันเมื่อกี้ นี่ก็แสนหนึ่งเอามีอยู่รูปเดียวโถ อันนี้เจ็ดหมื่นเก้า น่าจะคัน เอาไม่ใช่คนละคัน ช่วงล่าง ช่วงล่างดีจริงๆครับ รุ่นนี้ ถ้าใครได้ลองแล้วจะ ไปเอางี้ไปผมแนะนำไปลอง โตโยต้า ท้ายโด่ง Vios City อะไรไปลองให้หมดแล้วมาลองคันนี้ จะรู้เลยว่ามันดีกว่าจริง นะครับผม ช่วงล่างสุดยอดมาก <coughs> อ่าเดี๋ยวเหลือเวลาน้อย เนี่ย มีประมาณนี้เท่าที่ผมหาเจอเนี่ย ไม่เกินแสนนะ ประมาณนี้ ห้าหกคัน เจ็ดแปดคัน ประมาณนี้นะครับ ลองหากันดูใน Marketplace อย่างที่บอกนี่ แล้วก็ เนี่ย พิมพ์ไปว่า Volks Passat เห็นไหมครับเนี่ย อ่า แล้วก็นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่คือ Audi เอ สี่ นะครับผม ไอ้นี่คือ Volks เนี่ย เนี่ยมันคล้ายกันมากนะครับผม นี่ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องแล้วกัน Engine อ่ะ นี่เครื่อง Audi นะ Engine อ้าวไม่ไปวะ มันมีตัวเทอร์โบครับ เดี๋ยวเอาเอาเครื่องตัวธรรมดา อ่ะ เนี่ยให้ดูเปรียบเทียบครับ แหมไม่ชัดซะแล้ว การวางเครื่องของรถยุโรปเนี่ยมันวางมาได้สวยงามมากนะครับผม ไม่ชัดสักรูปโถ เนี่ยดูเอาแล้วกันครับ ไม่ชัดเนี่ยดูนะเครื่อง อันนี้ Audi อันนี้โฟล์โฟล์ก็ไม่มีเนี่ยมีสัญลักษณ์โฟล์นี่ ท่อร่วมทุกอย่างวาง step เดียวกันหมดเลย ไม่มีรูปเครื่องชัดๆซะแหละ สีมันชัดนะทำไมมันไม่ชัดวะเนี่ย โอ้อะไรมันวะ <coughs> เหมือนรูปมันถูกลบไป เอาเป็นว่าอะไหล่เครื่องยนต์ใช้ได้เหมือนกันเลยครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงใช้ Volkswagen กับ Audi เนี่ยอะไหล่เหมือนกันเลย นะครับผม ก็มีประมาณนี้ ใครสนใจรถรุ่นนี้ก็ เป็นสุดยอดรถน่าใช้คันหนึ่งนะครับผม ก็เข้าไปดูกันได้ใน Marketplace ก็อย่าลืมกดติดตาม คอมเมนต์คุยกันได้ครับ อย่างสุภาพนะครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ